ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแล้วน้อ ดำหัวแม่ป้อป้าลุงอุ้ยเฮาดีกว่า ประเพณีบะเก่า
กับผมนายวิวัฒน์ จันโอภาสนายอำเภอลี้รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีสงกรานต์อำเภอลี้ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้
เทวบุตรเทวดาเปิ้นมาอุดหนุนอันการทำบุญซึ่งบ่มีวันพูดถึง เปิ้นปันปอนเฮาก็ยกมือไหว้ เย็นอกเย็นใจ อายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีกินดีจึงยามนอนยามตื่นใจบ้านใจจื้นปันใหญ่ปันสูงปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแหมแล้วน้ำตึงดอกแก้วงามตึงดอกหางนกยุง ชุดผ้าเมืองเฮาก็ป้ากันนุ่งกำขันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัว เปิ้นปันปอนเฮาก็ยกมือไหว้ เย็นอกเย็นใจอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีกินดีจึงยามนอนยามตื่นใจบ้านใจจื้นปันใหญ่ปันสูงปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแหมแล้วงามตึงดอกแก้วงามตึงดอกหางนกยุง ชุดผ้าเมืองเฮาก็ป้ากันนุ่งกำขันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัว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 